สวัสดีครับ เปิดประชุมนะครับ ครบเครื่องการลงทุนกับฟิลลิปครับ ในช่วงวิเคราะห์เจาะลึกพื้นฐานรายวันประจำวันที่ 11 พฤษภาคม 2560 นะครับ ในตัวแรกนะครับก็ AAV นะครับ ก็กำไร ประกาศกำไรออกมานะครับ ลดลง 43% เหลือ 570 ล้านนะครับ แม้ว่า quarter 1เนี่ยผู้โดยสารจะเพิ่มขึ้น 11% นะครับทำให้ load factor นี่เพิ่มขึ้น 1% แต่กำไรลดลงจาก ด้วยทั้งหมด 3 สาเหตุนะครับ 1 ก็คือรายได้ต่อตั๋วลดลง 8% จากการแข่งขันที่สูง รายได้บริการเสริมต่อคนนั้นลดลง 4% นะครับ เพราะฉะนั้นรายได้เพิ่มขึ้นแค่ 2% ต้นทุนต่อหน่วยเพิ่มขึ้น 8% เพราะต้นทุนน้ำมันเพิ่มขึ้นนะครับ และต้นทุนอื่นๆก็เพิ่มขึ้น ค่าใช้จ่ายในการบริหารที่เพิ่มขึ้นนะครับทำให้ค่าใช้จ่ายการขายและบริหารเนี่ย เพิ่มขึ้น 12% นะครับ ต้นทุนการเงินก็เพิ่มขึ้น 25% แต่ได้อัตราแลกเปลี่ยนเข้ามาช่วยเบ็ดเสร็จแล้วการดำเนินงานเนี่ยรายได้ขึ้นแต่ต้นทุนก็เพิ่มขึ้นเหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นทำให้ผลการดำเนินงานออกมาติดลบ ลดลงไป 43% Q2 รายได้ต่อตั๋วปรับตัวดีขึ้นทั้ง Year on Year และ Q on Q นะครับ โดยที่บริษัทเนี่ยมีการปรับค่าโดยสารภายในประเทศและ CLMV นะครับที่มีความได้เปรียบในกับคู่แข่งนะครับ อีกทั้งการเก็บ 150 บาทต่อตั๋วกับเส้นทางบินในประเทศเพื่อชดเชยภาษีสรรพสามิตน้ำมันเครื่องนะครับเครื่องบินทำให้ดีขึ้นนะครับ ขณะที่เป้าผู้โดยสารทั้งปี 19.5 ล้านคนนะครับ เพิ่มขึ้น 13% น่าจะทำได้นะครับ บริษัทยังมีศักยภาพในอนาคตนะครับ แม้ว่า Q1 จะลดลงนะครับ แต่ดูในระยะยาวแล้วยังเป็นสายการบินต้นทุนต่ำเบอร์หนึ่งของไทยนะครับ ยังแนะนำทยอยซื้อนะครับ ราคาพื้นฐานอยู่ในระหว่างปรับ ตัว EKH นะครับก็ เป็นโรงพยาบาลนะครับ เอกชัยนะครับ ก็อยู่ เขาประกาศผลประกอบการนะครับ Q1 มา 14 ล้านนะครับ ลดลง 22% year on year นะครับ รายได้นะครับลดลง 0.1% year on year นะครับ จากจำนวนผู้ใช้บริการลดลงนะครับ โดยเฉพาะผู้ป่วยในนะครับ ส่วนหนึ่งในแรงกดดันจากเศรษฐกิจนะครับ ประกอบกับบริษัทประกันสุขภาพบางแห่งเพิ่มความเข้มงวดในการเบิกจ่ายค่ารักษาพยาบาลนะครับ Gross Margin ลดลงอย่างมีนัยสำคัญนะครับ ก็ทั้งนี้โรคที่ผู้ป่วยเข้ารักษานี่ไม่รุนแรงนะครับ ขณะที่ต้นทุนการแพทย์และพยาบาลเนี่ยเพิ่มขึ้นนะครับทำให้อัตรากำไรขั้นต้นเนี่ยลดลงมาเหลือ 31% นะครับกำไรสุทธิ Q1 จึงเหลือแค่ 14 ล้านแนะนำขายนะครับ มีแนวโน้มจะปรับประมาณการปี 60 ลงนะครับ ส่วนราคาพื้นฐานอยู่ในระหว่างปรับ KCE นะครับตัวนี้กำไรก็ต่ำกว่าคาดนะครับเช่นเดียวกันนะครับกำไรอยู่ที่662ล้านลด 12% นะครับต่ำกว่าคาดจากต้นทุนวัตถุดิบทั้งทองแดงลามิเนตไฟเบอร์กลาสนะครับทำให้ margin เนี่ยลดลงจาก 33% เหลือ 30% ขณะที่ยอดขายทรงตัวนะครับในแง่หนึ่งเนี่ย สำหรับ ปีก่อนเนี่ยไม่ได้รับผลจากการเปลี่ยนแปลงวิธีส่งมอบด้วยนะครับอีกทั้งใน Q1 เนี่ยมีการปรับราคาขายลดลง 2% ค่าใช้จ่ายการขายบริหารเพิ่มขึ้นจากการเพิ่มจำนวนพนักงานนะครับดอกเบี้ยจ่ายลดลงจากหนี้ที่ลดลงแล้วก็รับรู้กำไรอัตราแลกเปลี่ยน39ล้านนะครับเรายังคิดว่าผลประกอบงานที่เหลือของปีนี้น่าจะดีขึ้นจากราคาวัตถุดิบที่ลดลงแต่การดำเนินงานที่ออกมาต่ำกว่าคาดทำให้เราปรับการประเมินการประมาณการลดลงเนี่ยเราจะมีการประชุมนักวิเคราะห์ในบ่ายนี้นะครับก็ปรับคำแนะนำลงเป็นขายคงราคาพื้นฐานเดิมที่ 104.50 บาท Q House นะครับก็ประกาศกำไรลดลง 12% อันนี้ก็ไม่น่าจะแปลกใจอะไรจริงๆแล้ว ธุรกิจบ้านนี่ยังเป็นธุรกิจที่เขายังซบเซาอยู่นะครับเพราะว่าลดลงจากยอดโอนเนี่ยลดลง 36% จากยอดจองที่ลดลง 31% เพราะว่าแนวราบเนี่ย ยังมี ยอดจองที่ค่อนข้างต่ำส่วนรายได้คอนโดนี่ยังต่ำเพราะนโยบายบริษัทในช่วงปี 2 ปีเนี่ยชะลอการเปิดคอนโดมาจิ้นทรงตัวแต่ที่เขาทำได้ดีคือรายจ่ายการขายและบริหารนะครับเพราะว่าไม่มีรายจ่ายการตั้งค่าเผื่ออย่างเช่น Q1 ปี 59 แล้วก็กำไรจากบริษัทร่วมโดยเฉพาะโฮมโปรทำได้ดีนะครับเพราะฉะนั้นโดยรวมเนี่ยธุรกิจบ้านเป็นฉุดนะครับแต่ว่าได้บริษัทร่วมจากโฮมโปรมาช่วยนะครับการดำเนินงานปีนี้นะครับก็ยอดจองยังแย่อยู่นะครับดู Q1 ยังเป็นแค่ 16% ของเป้าจองทั้งปีธุรกิจบ้านยังต้องลุ้นมากนะครับในขณะที่เราคิดว่าอาจจะกำไรอาจจะโตได้ 4% จากการประหยัดค่าใช้จ่ายในการขายและบริหารแล้วก็กำไรจากบริษัทร่วมโฮมโปรที่น่าจะมีแรงหนุนเติบโตได้ต่อเนื่องนะครับราคาหุ้นปัจจุบันเนี่ย ซื้อขาย PE สูงกว่าค่าเฉลี่ยในอดีตขณะที่กำไรโตแค่ 4% เรามองว่าราคาหุ้นค่อนข้างแพงนะครับคงคำแนะนำขายนะครับสำหรับตัว Q House ราคาพื้นฐานที่ 2.44 บาท SF นะครับ ก็กำไร Q1 อยู่ที่248ล้านนะครับลดลง 20% เนื่องจาก Q1 ปี 59 มีกำไรก้อนใหญ่จากการปรับมูลค่ายุติธรรมนะครับโครงการ Marketplace ลิ้นจี่และก็เพชรเกษมนะครับโดยกำไรพิเศษจากการปรับมูลค่าลด มูลค่ายุติธรรมใน Q1 เนี่ยลดลง70ล้านนะครับซึ่งกำไรส่วนนี้เป็นเพียงทางบัญชีนะครับในด้านกำไรปกตินั้นยังเติบโตอยู่ 10% นะครับเป็นผลจากส่วนแบ่งกำไรนะครับที่เมกะบางนานี่ทำได้ดีนะครับเพิ่มขึ้น 27% นะครับเรายังคิดว่าในส่วนของโครงการเก่ายังทำไม่ได้ดีนักแต่เราคิดว่ากำไรจากเมกะบางนายังเข้ามาได้เรื่อยๆนะครับน่าจะเป็นตัวสร้างการเติบโตกำไรให้ SF นะครับคงคำแนะนำซื้อจาก เราคิดว่าผลการดำเนินงานยังมีแรงหนุนจากเมกะบางนานะครับโดยราคาพื้นฐานนี่อยู่ในระหว่างปรับใหม่ ศุภาลัยนะครับก็กำไร Q1 นะครับก็ต่ำกว่าคาดนะครับจริงๆแล้วเป็นสิ่งที่เราคาดการไว้แล้วนะครับเรามองว่า Q1 เนี่ยมียอดโอนค่อนข้างต่ำนะครับกำไร Q1 นะครับต่ำกว่าคาด 21% เพราะยอดโอนต่ำกว่าคาดทั้งนี้การโอนแนวราบไตรมาสนี้ต่ำเพราะว่าการจัดโปรโมชั่นในช่วง Q4 นะครับทำให้มีการเร่งโอนปลายปีเพราะฉะนั้นการขายที่ดี Q1 เนี่ยจะไปโอนใน Q2 นะครับขณะที่ Margin รักษาได้ดีแต่รายจ่ายในการขายบริหารเพิ่มขึ้นเพราะว่าในไตรมาสนี้มีการโอนน้อยลงนะครับทำให้มีภาระรายจ่ายคงที่ค่อนข้างสูงนะครับ Net Margin จึงลดลงนะครับกำไรโดยรวมค่อนข้างต่ำนะครับแล้วก็ ต่ำกว่าคาดนะครับแต่ว่าเป็นสิ่งที่คาดการอยู่แล้วและมองว่ากำไร Q1 น่าจะเป็นกำไรที่ต่ำสุดของปีนะครับคิดว่าการโอนในไตรมาสถัดไปยังดีอยู่เพราะว่าเราคิดว่ายอดโอนยอดจอง Q1 เนี่ยยังไปได้ดีนะครับคิดเป็น 28% ของเป้า Backlog ล่าสุด รองรับผลประกอบการในช่วง3ไตรมาสที่เหลือเนี่ยอีก 68% เพราะฉะนั้นเราคิดว่าโมเมนตัมการโอนดีขึ้นจะผลักดันกำไรเนี่ยในไตรมาสถัดๆไปให้ดีขึ้นเกินพันล้านต่อไตรมาสจากไตรมาสหนึ่งที่ได้แค่687ล้านนะครับมองกำไรทั้งปีเติบโต 4% นะครับในขณะที่ราคาหุ้นเนี่ยค่อนข้างซบเซาในช่วงที่ผ่านมาน่าจะสะท้อนถึงผลประกอบการ Q1 ที่ค่อนข้างที่จะซบเซานะครับแต่ปัจจุบันนี้เราคิดว่าน่าจะเป็นช่วงที่ดีในการสะสมหุ้นเพื่อหวังผลประกอบการที่ดีขึ้นในไตรมาสถัดไปราคาปัจจุบันยังเทรดที่ P 8 เท่ามี yield 4% นะครับแนะนำซื้อนะครับแนะนำทยอยซื้อราคาพื้นฐานอยู่ที่27 บาท ตัว TM นะครับก็ ประกาศกำไร8ล้านนะครับลดลงเพิ่มขึ้น 4% นะครับ ยอดขาย Q1 ปรับตัวดีขึ้น year on year แต่ลดลงเล็กน้อย Q on Q นะครับ Q1 โรงพยาบาลรัฐมีปริมาณคำสั่งซื้อในกลุ่มอุปกรณ์และวัสดุสิ้นเปลืองห้องผ่าตัดอุปกรณ์วัสดุสิ้นเปลืองหน่วยจ่ายกลางของโรงพยาบาลหรืออุปกรณ์สิ้นเปลืองห้องปฏิบัติการธนาคารเลื่อนเข้ามามากขึ้นนะครับอีกทั้งบริษัทมีการจำหน่ายผลิตภัณฑ์อื่นให้ลูกค้าเดิมทำให้ยอดขายเนี่ยมีการเพิ่มขึ้น 7.2% year on year นะครับ Gross Margin นี่ยังอ่อนตัวนะครับ บริษัทจำเป็นต้องเพราะมีการแข่งขันมากบริษัทจำเป็นต้องมีการ ขายราคาใน ขายสินค้าในระดับราคาต่ำลงนะครับทำให้ Margin เนี่ยลดลงมาเหลือ 41% นะครับจาก Q4 นั้นอยู่ที่ 42% อีกทั้งมีค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวข้องกับการปฏิบัติงานของพนักงานและค่าอบรมต่างๆนะครับทำให้ SG&A นี่เพิ่มขึ้นนะครับ ในแต่ไตรมาสนี้ก็ยังได้รับแรงหนุนนะครับจากกำไรอัตราแลกเปลี่ยนเข้ามานะครับทำให้ในส่วนของกำไร Q1 นั้นยังเพิ่มขึ้นอยู่ 4% นะครับคงคำแนะนำถือนะครับราคาพื้นฐานอยู่ในระหว่างปรับนะครับ ตัว RML นะครับก็คาดการณ์นะครับอันนี้เป็นคาดการณ์ quarter 1นะครับเราก็คิดว่ากำไรจะลดลง 42% นะครับ มองยอดโอนเนี่ย 1,300 ล้านอาจจะไม่ต่ำมากเพราะว่ายังมี backlog บางส่วนโอนต้นปีเนี่ยรอโอนอยู่ 2,200 และมีการขายสต็อกนะครับคาดว่าจะขายประมาณ 200-300 ล้านขณะที่บริษัทยังเน้นนโยบายการลดสต็อกนะครับซึ่งน่าจะมีกลยุทธ์ราคาเข้ามาด้วยทำในขณะที่ยอดขายเนี่ย รายได้เนี่ยเพิ่มขึ้นนะครับแต่ว่าเรามองในส่วน gross margin เนี่ยในส่วนของ margin เนี่ยจะกดดันให้กำไรลดลงนะครับ 42% เพราะว่าในส่วนของโครงการที่จะโอนใน quarter นี้เนี่ยเป็นโครงการที่มี margin ต่ำนะครับถ้าเทียบกับ quarter 1ปี59จะเป็นการโอนที่มี margin สูงเพราะว่าเป็นการโอนโครงการที่เป็นพรีเมียมนะครับเพราะฉะนั้นแรงกดดันจาก margin เนี่ยทำให้กำไรลดลงค่อนข้างมากนะครับราคาหุ้นซื้อขายแพงมากนะครับอยู่ที่ PE 18 เท่า yield แค่ 1.5% ยังมีมุมมองลบต่อการดำเนินงานปีนี้เพราะ backlog ปีนี้ไม่มากนะครับเพราะฉะนั้นใน backlog ไม่มากยอดโอนก็จะลดลงด้วยนะครับในขณะที่โครงการที่โอนปีนี้เป็น margin ต่ำเพราะฉะนั้นเนี่ยกำไรน่าจะลดลงค่อนข้างมากในปีนี้นะครับมองหุ้นค่อนข้างแพงนะครับคงคำแนะนำขายราคาพื้นฐานอยู่ที่1บาท3สตางค์ ไทยยูเนียนโฟรเซ่นฟู้ดนะครับการดำเนินงานยังถูกกดดันจากราคาวัตถุดิบระดับ ราคาสูงนะครับปรับกำไรปี 60 ลดลงจากเดิมนะครับเราก็ยังคิดว่าในส่วนของราคาวัตถุดิบยังอยู่ในระดับสูงโดยเฉพาะทูน่าแซลมอนนะครับคาดว่าทรงตัวสู่ราคากุ้งเริ่มปรับลงจากผลผลิตมากขึ้นอย่างไรก็ตามการปรับราคาขึ้นเพื่อสะท้อนยอดขายเพิ่มขึ้นเนี่ย แต่การแข่งขันที่มากขึ้นในยุโรปทำให้การปรับราคาทำได้ยากส่วนตลาดอเมริกาบริษัทไม่เน้นการแข่งขันราคาเน้นการทำกำไรเป็นหลักอีกทั้งคาดว่าจะมีการปรับลดภาษีในประเทศลงทำให้การดำเนินงานดีขึ้นจากเดิมรวมถึงการดำเนินงานของ Red Lobster แต่การดำเนินงานต่ำกว่าคาดทำให้บริษัททำให้ทางฝ่ายปรับประมาณการปี 60 ลดลงเล็กน้อยนะครับคาดยอดขายนะครับอยู่ที่1ยอดขายเพิ่มขึ้น 4% year on year แนวโน้ม margin ลดลงจากแนวโน้มวัตถุดิบเพิ่มขึ้นนะครับเงินบาทแข็งค่าและคาดว่าจะรับรู้กำไรการดำเนินงานของ Red Lobster เข้ามาปรับกำไรลดลงเหลือ 6,200 ล้านซึ่งยังเพิ่มขึ้น 18% ธุรกิจใหม่นะครับการทำ Fish Oil ในเยอรมันคาดว่าจะจำหน่ายได้ใน Q4 ปี 60 การขยายตลาดจะโดยเฉพาะในตลาดใหม่ซึ่งช้ากว่าแผนเดิมอย่างไรก็ตามคาดว่าปัจจัยดังกล่าวไม่น่าจะส่งผลต่อการดำเนินงานนะครับปรับคำแนะนำเป็นทยอยซื้อนะครับเรามองว่าราคาหุ้นเนี่ย ได้สะท้อนผลการดำเนินงานที่อ่อนแอใน Q1 ไปแล้วในขณะที่ราคาวัตถุดิบเนี่ยเริ่มที่จะลดลงนะครับเพราะฉะนั้นการ ทิศทางของผลการดำเนินงานจะค่อยๆดีขึ้นนะครับแนะนำทยอยซื้อราคาพื้นฐานอยู่ที่ 22 บาท 20 สตางค์นะครับ สำหรับวันนี้นะครับก็มีเพียงเท่านี้นะครับขอให้นักลงทุนทุกท่านโชคดีในการลงทุนวันนี้ครับสวัสดีครับ